หนูอยากกลับบ้าน
ทุกคนออกตามหาเด็กผู้ชายที่ถูกจับตัวไป
ทุกคนเห็นอิฐที่อยู่หลังเด็กคนนั้นแล้วใช่ไหม ตามหาอิฐแบบนั้นให้เจอ กัปตันดูนั่น
มีคนเฝ้าอยู่หน้าประตู แล้วอิฐนั่นต้องไปที่นี่แน่ๆ พวกเราไปทางนั้น เราจะต้องช่วยเด็กออกมาให้ได้ แพนด้าทำไมยังข้ามมา
ฮ่า ต้องออกได้อีกแล้ว ไปกันเถอะ
ฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไม่ไหวแล้วฮะพวกนายเป็นใคร
เราต้องจัดการพวกมัน
สัญลักษณ์นั่น กัปตันหยุด
ฮะ
พวกนายแต่งเป็นอะไรกันเนี่ย
ใครนะ
สติกเกอร์บนหน้าของพวกเขาเป็นสัญลักษณ์กลุ่มเด็กวัยรุ่น ที่ชอบแต่งตัวคอสเพลย์น่ะ
พวกนายไม่ได้มาเข้าร่วมคอสเพลย์ที่นี่หรอ
ใครนะ
ไม่ต้องสนใจพวกเขาแล้ว เข้าไปกันเถอะ
หลานรัก
คุณตา
ภารกิจสำเร็จเงินที่หายไปก็เจอแล้ว พวกเราสุดยอดจริงๆ
ใช่เลย แต่ก็
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ที่นี่คือศูนย์วิทยาศาสตร์แย่แล้ว ที่นี่มีสารพิษอยู่มากมาย ถ้าสารเคมีเหล่านั้นระเบิดออกมาแล้วก็ พวกเราในเมืองนี้ต้องแย่แน่ๆเลย หรือว่านี่จะเป็นแผนจริงๆของพวกมัน
แย่แล้ว